ครับผมนายบารมีสิริโสพลวัฒนา หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สองโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพนมทวน พื้นที่ในความรับผิดชอบคืออำเภอท่าม่วงอำเภอพนมทวนอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี พื้นที่ดูแลเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นกว่าไร่ครับวิธีการดูแลเรื่องการส่งน้ำของผมเนี่ยคือ ให้ความรู้กับกลุ่ม แล้วก็ร่วมมือกับกลุ่มคือถ้ากลุ่มแข็งแรง แบ่งน้ำกันได้ตามระบบระเบียบเนี่ย การส่งน้ำดีขึ้นและยั่งยืนครับ
ค่ะ ดิฉันออนอนงธนพันธ์ภูเดช เป็นประธานชมรมผู้เพาะเลี้ยงกุ้งคุณภาพ จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันมีสมาชิกเลี้ยงกุ้งประมาณ หกสิบ ราย มีพื้นที่ในการเลี้ยงกุ้งประมาณ สองพัน ไร่ สมัยก่อนเราก็จะ ทำไร่ทำนาปลูกอ้อย นะน้ำก็เป็นน้ำปี ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ตั้งแต่มีโครงการส่งน้ำมา พวกเราที่อยู่ในพื้นที่นี้ ก็เริ่มหันมาศึกษา แล้วก็ทำ อาชีพเลี้ยงกุ้ง ก็ทำให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้ที่มั่นคง ก็ต้องขอขอบคุณโครงการส่งน้ำ และบำรุงรักษาพนมทวน ที่ส่งน้ำมาให้
ผมนายสมชายไส้ตะลางเป็นประธานคลองสิบสองผู้เมื่อก่อนเราใช้น้ำฝน ก็บางปีก็ได้บางปีก็ไม่ได้ พอมีชลประทานเข้ามาก็รู้สึกว่าดีขึ้นใช้น้ำได้ได้สมบูรณ์ดีปีก็ชลประทานเข้ามาก็มีทำได้สองครั้งเมื่อก่อนมันทำได้ครั้งเดียวขอขอบคุณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพนมทวนที่ส่งน้ำมาให้ก็ชาวบ้านก็ได้ประโยชน์มากขึ้น
ค่ะดิฉันนางบังเอิญดีคำซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ใช้น้ำคลองสิบเอ็ดขวาหนึ่งซ้ายเมื่อก่อนที่เรายังไม่มีคลองตนชลประทานเราก็ต้องอาศัยน้ำจากธรรมชาติคือโรโรน้ำฝนในการปลูกอ้อยตั้งแต่เรามีคลองชลประทานเราก็สามารถกำหนดได้เลยว่าเราจะปลูกอ้อยตอนไหนเพราะเราสามารถใช้น้ำขึ้นได้เลยก็ไม่ต้องเสี่ยงกับความที่ว่าจะต้องเสียหายหรือมาซ่อมทำให้ชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นค่ะก็ต้องขอขอบคุณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพนมทวนที่ทำให้ชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรายได้ดีขึ้น